กราบเรียนท่านผู้ชมผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับทางช่อง BNK31 GAMER ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงผู้เล่น PUBG Mobile ทุกท่าน ขณะนี้ทางช่อง BNK31 GAMER ได้ทำการสร้าง clan ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย โดยใช้นามว่า Welcome to Thailand โดยในเกมใช้ชื่อเป็น WC to Thailand เนื่องจากข้อจำกัดของตัวอักษร ผู้เล่น PUBG Mobile ท่านใดที่สนใจเข้าร่วม clan สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ โดยก่อนหน้านี้มีผู้เล่นหลายท่านไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไขการรับสมาชิก ทางช่อง BNK31 GAMER จึงขอแจ้งเงื่อนไขใหม่ดังนี้ โดยจะไม่มีเงื่อนไขและกฎเกณฑ์ใดๆในการรับสมาชิก แต่รบกวนผู้เล่นทุกคนที่สนใจเข้าร่วม clan และได้เข้าร่วม clan แล้ว หากทุกท่านสะดวกที่จะเปลี่ยนชื่อ รบกวนทุกท่านเปลี่ยนคำนำหน้าเป็น WCTS โดยตัว C เป็นตัวเล็ก โดยนี่ไม่ใช่ข้อบังคับ และข่าวประชาสัมพันธ์มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ
飞机很快就要起飞了，
อยู่กับผม BNK31 Gamer คนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนะครับ
各位特种兵请准备。
ในคลิปนี้เราอยู่กับ PUBG ในเซิร์ฟจีนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาลองเล่นนะ เห็นว่ามันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงจิ๊กซอว์เหมือนเดิมนะครับ ผมลองเล่นมา 2-3 เกมรู้สึกว่าจะหาคนยากนะ มักจะไปเจอแบบวงท้ายๆนะครับ มันมีคนเยอะนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเจอในเฟสแรกๆนะ มักจะไปเจอแบบท้ายๆเลยนะครับ บางทีเนี่ยเล่นมาครึ่งเกมนะครับ คนยังเหลือ 50-60 นะ นึกว่าแข่งนะครับ มีเพื่อนกดติดตามเราคนหนึ่งนะครับ อ๋อลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับการรับสมาชิกเข้าแคนเนาะตอนนี้ก็มีประมาณ 10 กว่าคนแล้วนะครับ หลังจากที่ประกาศรับเมื่อวานนะ ยังมีที่ว่างนะครับประมาณเกือบๆ20 ที่นะสำหรับใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเต็มแล้วเดี๋ยวผมจะขยายพื้นที่ให้นะครับ สำหรับใครที่ได้เข้าร่วมแคนแล้วนะครับ ถ้าหากใครสะดวกนะครับ ก็รบกวนเปลี่ยนคำนำหน้าเป็น WCTS ด้วยนะครับ แต่ถ้ายังไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาไว้แบบตอนสะดวกแล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับ มีคนตามมาไหมเนี่ย ไม่ค่อยเจอคนในเฟสแรกๆนะครับ แม้ว่าผมจะลงสคูลลงโพชินกิก็ไม่เจอเลยนะ เหมือนเซิร์ฟนี้เขาจะเน้นเก็บ rank เป็นพิเศษนะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับ บางทีอาจจะเป็นเพราะผมยัง rank น้อยนะ ก็เลยยังไม่เจอแบบตีตึงๆนะครับ โอเค ไม่มีคนนะครับ เดี๋ยวผมฟาร์มของเสร็จแล้วค่อยตามหานะ ไม่เจอคนเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปขึ้นยานกันนะ เผื่อได้ของดีนะครับ อ้าวกดผิดนะครับ เดี๋ยวนะครับปุ่มมันยังไม่ขึ้นเอ้าแล้วทำไมปุ่มไม่ขึ้นวะเพื่อนไปแล้วนะครับขึ้นแล้วนะ นี่เป็นไงอย่างเท่นะครับ โอเคไหนมีของดีหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดกล่องใหญ่นะครับเผื่อได้แบบ AW นะ เจ้าแว็บไหนโอ้ไม่มีเลยนะครับมีแค่กอซ่านะ ปืนเลเซอร์สีขาวๆนี่ก็แรงนะผมลองเล่นแล้วนะครับ กระสุนใช้ได้แบบไม่มีขีดจำกัดนะครับใช้ได้ตลอดเลยนะ ผมจะไล่เปิดกล่องให้หมดเลยนะครับเผื่อได้ของดีๆกว่านี้ ปืนเลเซอร์อีกแล้วนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราเอายานพาหนะลงไปดีกว่านะครับ จะได้ไปหาไล่คนนะครับรู้สึกว่าจะเงียบเหงาซะเหลือเกินนะฟาร์มเยอะไปก็ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ โอเคเอายานพาหนะลงไปนะครับ บีบแต่เรียกเพื่อนก่อนนะเพื่อแบบส่งสัญญาณว่าเราจะไปแล้วนะครับ นี่อย่างเท่นะครับ ลงสู่พื้นอย่างเนียบเนียนนะครับ เอ้าเพื่อนเราโดนน็อกว่ะทุกคนเราต้องไปช่วยเลยนะแบบนี้กำลังอยากเจอคนอยู่พอดี เฮ้ยเขาขับรถออกมานะครับเดี๋ยวดักก่อนนะเผื่อเขาจอดนะ น่าจะไปนะครับน่าจะไม่จอดแล้วนะแบบนี้ต้องไล่นะครับ ลมล้วนๆ เฮ้ย เจ้าบอทตัวน้อย อ้าว ไม่ดาวว่ะ เอ้า ไม่ตายอีก โอเคนะครับ บอทช่างถึกทนนานซะเหลือเกิน เฮ้ย ไกลๆนู้นนะครับ มีรถขับผ่านไปนะ ตามนะครับ ตาม อ้าว เพื่อน จะมาชนทำไมเนี่ย นี่ไง หลังเขานะครับ ไปไหนแล้ววะ นี่ไง เอ้า อยู่ข้างนอกด้วย ชิบหายละ
前方有危险！
โอเค โอ้โห เกือบพลาดนะครับ หามุมปั๊มยาก่อนนะครับ กลัวเพื่อนเขาจะมาเสริมนะ อ้าว แล้วกล่องอยู่ไหนวะเนี่ย ไปกันต่อนะครับ รู้สึกว่าหาคนยากจริงๆนะเซิร์ฟนี้นะครับ ผมหา airdrop ไม่เจอวะทุกคน เอ้า แล้วมันบินไปถึงนู่นแล้วมันยังไม่ลงอีกเหรอวะ เอ้า เฉยเลยนะครับ เห็นแต่ลูกเก่านะข้างหน้าเนี่ย โอเค งั้นไปเอาลูกเก่า เฮ้ย นี่ไงซ้ายมือ คอซ่านะครับ เล่นดีไหมเนี่ย เอ้ย มีเสียงรถมานะครับ โอ้โห แล้วจอดลงมาแบบนี้เลยเหรอ เขาน่าจะเพิ่งหัดเล่นนะครับ ผมจะไม่ซ้ำเขานะครับ ไม่ได้ใจดีนะ เอาไว้ล่อแบบให้เพื่อนเขามานะ ถ้าเพื่อนเขาจะมานะครับ แม่พูดภาษาจีนไม่เป็นซะด้วยนะ ถ้าพูดเป็นเนี่ยเดี๋ยวจะสื่อสารกับเขาสักนิดนะครับ เดี๋ยวสโมกไว้ให้เขาก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บกล่อง AirDrop ข้างล่างนะ เดี๋ยวเก็บกล่อง AirDrop ข้างล่างเสร็จแล้วค่อยขึ้นมาเช็คนะครับ นี่ครับทุกคนเราผ่านมากลางเกมแล้วนะ คนยังเหลือ50อยู่เลยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะหาคนยากซะเหลือเกิน เอาวะได้ AW มานะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเช็คคนข้างบนนะครับ เผื่อเพื่อนเข้ามานะ อ้าวตายไปแล้วนะครับ งั้นเราไปหาคนกันต่อนะ เจอบอทอยู่ซ้ายมือนะครับ เอ้ย ผมเห็นคนวิ่งอยู่ถนนข้างหน้าวะทุกคน อ่ะ ไปไหนแล้ววะ เอ้า อยู่นี่ โอ้โห ถ้าเป็นคนนี่ตายแล้วนะเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงนะครับ ถ้าเป็นคนจริงๆเนี่ยไม่น่าจะรอดแล้วนะ อยู่โล่งๆซะขนาดนี้ปะโธ่ เอ้ย มีใครอยู่ในบ้าน การลงจอดแบบฟาส9โอ้โห อย่างโหด บอทล้วนๆนะครับ อันที่จริงมันมีคนนะครับทุกคน แต่เราเนี่ยยังไม่เจอคนเลยนะ เจอแต่บอทนะ ถ้าแบบนี้ผมรับประกันได้เลยนะว่าจะมันท้ายเกมแน่นอนนะครับ รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้เขาจะเล่นแบบ safe ๆแล้วเอาไปบวกแบบท้ายเกมนะ หรือว่าเป็นเพราะเรา rank น้อย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่มั่นใจ อ้าว แล้วรถใครวะเนี่ย เฮ้ย แล้วใครไปปีนเขาอย่างนั้นวะน่ะ อะไรวะเนี่ย เอ้า 2 นัด โอ้โห ยิงจนหมดแม็ก ไหน ออกมาดิ ปัง โอ้โห อยู่ดีๆบอทก็หยุดเดินนะครับ จังหวะอะไรวะเนี่ย โอเค ข้างล่างก็มีเสียงบอทนะ เดี๋ยวเราไปเก็บข้างล่างก่อนดีกว่านะครับ มันอยู่นอกวงนะ เอ้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้า เน็ตผมปิงนะครับ แล้วไปไหนแล้ววะไอ้ตัวนั้น เมื่อกี้ยังเห็นปีนกำแพงกลับมาอยู่เลยนะครับ มันเป็นบอทนะครับ ไม่ใช่คนนะ เนี่ยโดดลงมาแล้วนะครับ บอทเซิร์ฟนี้เหมือนคนเป๊ะๆเลยนะครับ ทั้งวิ่งทั้งปีนกำแพงทั้งกระโดดนะครับ บอทเซิร์ฟนี้ โอเคมีบอทอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวเราไปเก็บก่อนนะครับ มีกี่ตัววะเนี่ย2ตัวนะ เฮ้ยข้างล่างก็มีเสียงรถมานะครับเราน่าจะได้เจอคนแล้วนะทีนี้ โอ้โห1นัด2นัดโอ้โหไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตามนะแบบนี้ นานๆมันจะเจอคนนะเจอทีต้องใส่ที่สุดนะครับท้ายเกมแล้วด้วย เอ้าไปไหนแล้ววะ หายเอ้ามัวแต่มองข้างๆนะครับอยู่ข้างหน้าเกือบแล้วนะ เอ้าบ้านข้างหน้าก็มีคนอะไรวะเนี่ยโคตรเยอะนะครับมาอยู่กลางมรสุมเลยนะ เฮ้ยข้างบนก็มีเสียงรถโอ้โห เต็มหน้าเต็มหลังนะครับแบบนี้ข้างหน้ามีคน ตรงบ้านมีอีกตัวหนึ่งนะอันนี้ต้องระวังเลยนะครับ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะนะ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นครับใจเย็น เอ้าไอ้รถคันนี้นี่มันตี้เดียวกันเปล่าวะทำไมมันไม่ยิงกันวะเนี่ยปังเอ้าไม่โดนอีก โอ้โหแบบนี้น่าจะตี้เดียวกันแล้วนะครับ โอ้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 ใจเย็นใจเย็น มีตัววิ่งขึ้นเขาปังโอเค หลังเราตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะเสียงใกล้ๆไหนวะ นี่ไง น่าจะบอทนะครับ โอ้โหเพื่อนเราก็อยู่ฝั่งนู้นนะ ปั๊มยาให้เต็มก่อนนะครับ เฮ้ยเปิดมุมแบบนี้หัวแตกนะครับ ชิปหายแล้วครับทุกคนข้างหลังมีรถบักกี้มานะ โอ้โดนล้อมหลังครับข้างหน้านะครับแบบนี้เล่นยากนะ กลัวแบบกำลังยิงกับตี้ข้างในแล้วไอ้ตัวหลังนี้มาสอยนะ เดี๋ยวต้องหามุมเล่นนะครับ โอ้โล่งๆแบบนี้ใช้ปืนเลเซอร์ด้วย น็อกไปหนึ่งตัวนี้ต้องยิงดักนะครับปังเอ้าโดนเฉย ตรงสโมกเนี่ยน็อก2ตัวแล้วนะครับ เอาวะเริ่มกลับมาเป็นมือสไนแล้ววะ เนี่ยข้างหลังยังยิงกันอยู่เลยนะครับ น่าจะไม่มีใครไปชุบได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเขาจอดรถไว้ตรงนั้นหมดเลยนะ เอ้า เพื่อนเราโดนนะครับ โอเค เจอแล้ว น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของตี้นี้นะ ปัง โอเค เอ้า ตายเฉย มีความแบบตายแบบดีเลย์ด้วยนะครับ เหลือ2ตัวแล้วนะครับ ตัวบนเขากับไอ้ตัวข้างหลังเรานะ เดี๋ยวปูสโมกไปเอายานเราก่อนนะครับ เราจะได้ไปหามุมเล่นดีๆนะ ตัวนี้อันตรายว่ะตัวหลังเนี่ย ไม่เห็นจุดเขานะครับ อ๋อ ป่านี้เพิ่งจะยิง โอ้โห โดนไปเม็ดเดียวนะครับ หายแล้ว เอ้ย นี่ ปัง ไม่โดนอีก ยิงโดนไปนัดหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็น่าจะหนีลงข้างล่างไปแล้วนะ แบบนี้เราได้โอกาสเข้าวงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดักเขานะ เผื่อเขาไปเข้ามุมนู้นนะครับ นี่ไง ว่าแล้วนะครับ มีเสียงรถข้างหน้านะ โอ้ โดนไปนัดเดียว โอเคนะครับ ตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้วนะ แล้วก็เป็นตัวที่ผมยังไม่เจอจุดเขาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องเก็บสโมกกับเนตไว้เยอะๆนะครับ แทบจะจบเฟสสุดท้ายแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าเฟสสุดท้ายหรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยวงมันเล็กแล้วนะครับ หายังไม่เจอเลยนะเนี่ย นี่โดดอยู่ที่เดิมประมาณ 2-3 นาทีแล้วนะ ยังไม่โผล่ออกมาเลย วงมาแล้วนะครับ เราต้องปูสโมกเข้าแล้วนะ อ๋อ เจอแล้วนะครับ ขวามือนะ เมื่อกี้เห็นแบบโผล่มาแวบๆนะครับ วิ่งแบบนี้ก็โดนสิครับ เรียบร้อยนะครับ กินไก่ไป 18 คิว โอ้โห อย่างโหด มามันช่วงท้ายเกมครับ ช่วงแบบต้นเกมถึงกลางเกมเนี่ย เราไม่เจอคนเลยนะ เอ้า ผมลืมไอ้นี่ทุกคน ลืมกดแบบชูถ้วยไก่นะครับ